วันนี้เราไปกันที่อิโตบิโคกมาสะกดตลกมาก ETOBICOKE แต่ไม่ต้องออกเสียงตรง K นะ แปลกอะไรเยี่ยงนี้
สัปดาห์ที่แล้วฉันนิ้วซ้นไป2 นิ้วตอนที่ย้ายของในโกดังใหญ่ ฉันบอกคุณหรือยังว่าฉันได้โกดังใหญ่ยักษ์มาโอ้สงสัยฉันคงเล่นเป่ายิงฉุบไม่ได้แล้วล่ะ วันนี้ฉันอยากจะเน้นไปที่คุณภาพมากกว่าปริมาณนะ บางอย่างที่เล็กหน่อย แต่ว่าฉันสามารถขนได้เองอิโตบิโคกขนส่งได้ง่ายกว่า
วันนี้เราเอากระดาษมาด้วย ดูสินี่มันมีสายที่ดูงี่เง่าติดมาด้วย แต่ว่าสายนี้มันก็ดีเหมือนกันแกจะได้ไม่รู้สึกแย่
ทิกแท็กโท
ไม่ได้จริงจังนะ
พ่อพยายามหาเหตุผลไล่ผมออกอะสิ
ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น คือฉันหาใครมาแทนแกในเรทราคาดีไม่ได้
ทำไมเราต้องทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องของหน้าตา
เราประมูลโกดังไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้ว ครั้งนี้เราต้องได้ ฉันไม่แคร์แม้จะมีแค่ชุดชั้นในเก่าๆอยู่เต็มโกดัง
แต่ผมแคร์ถ้ามันจะมีแค่ชุดชั้นในเก่าๆเราไม่อยากซื้อโกดังเพียงแค่หาประโยชน์จากการซื้อโกดังเราต้องได้สิ่งที่เราอยากได้
วันนี้ฉันต้องได้โกดัง ฉันไม่สนหรอก
วันนี้ต้องเป็นผมกับโฮเมอร์ที่ชนะการประมูลไม่ใช่แค่ผมเอามันมาเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจจากคนอื่นแต่ว่าผมยังสอนให้มันช่วยเลือกอีกด้วยนะโฮเมอร์ไหนลองพูดสิไอ้ขี้แพ้ ไอ้ขี้แพ้ <laughs> ต้องอย่างนั้นสิน่ารักมากเลยลูก
เฮ้ใครเนี่ย
มันชื่อโฮเมอร์
โฮเมอร์อึใส่เลย
อ้าว
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยคนสวย
นิ้วฉันซ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนที่ย้ายของในโกดังที่ซื้อของจากคุณไงดอน
เอา โอ้ย
วันนี้ฉันต้องหาโกดังเล็กๆหน่อยนะ
ผมว่าคุณมีปัญหาแล้วเหรอนะ
โอ้พระเจ้า วันนี้มีแต่โกดังใหญ่ๆเหรอ
เพราะว่าเป็นที่นี่ด้วยแหละจะให้บอกว่ายังไงดีมันใหญ่หมดเลย
คือเออร์ซูล่าเธอสังเกตไหมว่ารอยมันจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะ
ผมชอบเพื่อนร่วมงานแบบนี้นะมันไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย
ดี
ผมแค่เอาขนมให้มันกินนิดหน่อยมันก็พอใจแล้วแบบนี้ work จะตายไป
นกกับคนสมองนก เขาก็ดีมาก
ถ้ารอยเอานกมาได้ คราวหน้าฉันจะเอาตุ่นปากเป็ดมาด้วยดีกว่า
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนขอต้อนรับสู่การประมูลในเช้าวันนี้ในฐานะผู้จัดการการประมูลขอแจ้งเงื่อนไขเหมือนเดิมเงื่อนไขคือจ่ายสดงดเชื่อทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ลุยกันเลยเถอะ
ไป
ทางนี้ครับ
ไงดึงความสนใจคนอื่นไว้นะเดี๋ยวฉันประมูลโกดังมาเองไม่ต้องห่วงเข้าใจไหม
เอาละ ห้องแรกยูนิตแรก
ทักษะการฟัง
โอเค วงได้เลย
ไม่แกยังไม่ได้ฟังเลย แกต้องฟังก่อนเราจะได้วงกลมได้
เชิญทัศนาตามสบาย
โอ
เยี่ยม้ยอด
มีตู้ลิ้นชักเข้าชุดกันด้วย
แค่นี้ก็ดีพอละ
จริงเหรอ
เราจะได้เห็นกันว่าใครจะประมูลได้ไปอ่ะ
ไม่เห็นจะมีของน่าสนใจเลยมีที่นอนอยู่สองหลังมีเครื่องปรับความชื้นกับฮีเตอร์ โกดังนี้ควรจะเปิดราคาไม่แพงนะโฮเมอร์ เราจะประมูลมัน เฮ้ย เลิกไซขนได้แล้วไปทำงานเถอะไป
ในนั้นมีบางอย่างที่ดูเป็นปริศนานะ มีกล่องอยู่ด้านหลัง มีตู้สองหลังที่ฉันว่ามันน่าสนใจมาก แล้วก็ตู้แอมน่าสนใจอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้
อ้อ โอเคพ่อ ลองประเมินโกดังนี้ดู
เดี๋ยวก่อนนะ
มีเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีด้วยนะพ่อ
เดี๋ยวมีไม้เท้าที่สูงที่สุดในโลกด้วยแสดงว่าต้องมีกางเกงไซส์ใหญ่พิเศษ
ผมชอบโกดังนี้ และผมเป็นคนถือกระดาน ผมคิดว่าเรารู้แล้วล่ะว่ามันหมายถึงอะไร
เอาแล้วทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า500ไหวไหม
ไม่ไหว10
โอ้โห งกชะมัด
ทำไมไม่เคยจ่ายเกิน$10เป็นกางเกงอยู่แล้ว
เอาหน้าใหม่ให้300 เอา400ให้ไปเลย
400 เอา
450เอา500ทวนไปแล้วว่ายังไงสู้อีกไหม550ขยับอีกนิด575ขยับอีกหน่อยข้างหลังว่ายังไง600ไปแล้ว600แล้วว่ายังไง625ยังไม่ยอม 650 675แล้วว่ายังไงนับ1นับ2ขายตรงนี้675
โอ้โหอะไรเนี่ย
แป้ง
เฮ้ย
ก็แค่จ่ายแพงอะเนอะ
แบง
แกเชื่อไหมเนี่ย เชื่อซะด้วย
วู้มันต้องเจ๋งแน่ๆเลย
สวยและเนียบเลยโบกี้น่าจะสัก20เหรียญ มีอีกอันหนึ่งก็น่าจะอีก20
นั่นจะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดโอ้ โห ผมเห็นนะ โอเคน่าจะได้สัก 20
โอ้ โอ้โห
เสื้อผ้าหมดเลย
หยิดกว้างใส่ฉันสักที
โอเคปูอันนี้รถเข็นของคุณปู
ไม่อันนี้รถจะเข็นคุณย่า
คุณปูต่างหากล่ะเอาดูนี่สินี่
นี่แอมกีตาร์นะเสียงดียังใช้ได้น่าจะสัก100 เหรียญ
อ๋อเยี่ยมใช่เลยร้านขายยาเปิดแล้วเชิญได้เลย
เซียงซิ่วจากจีน ลีกังเปียง
เดี๋ยวนะพูดว่าลิงอพินน่ะเหรอ ว้าวมีอันในกองขยะด้วยนะ
มันจะเป็นหุ่นจำลองทางการแพทย์ให้ใช้เข็มเล็กๆจิ้มไปตามจุดต่างๆเหล่านี้มันคือการกดจุดฝังเข็มไง
ดูท่าทางเขาไม่ค่อยชอบนะจะเป็นยังไงถ้าพ่อต้องโดนฝันเข็มตลอดเวลา อย่าหัวเราะสิก็มีบางคำที่ผมพูดไม่ชัดผมมันพวกลิ้นแข็งรู้จักถุงแบบนี้มาก
ยังมีอีกนี่
อ๋อนี่มัน
อันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษใช้ตอนที่รู้สึกป่วยแล้วก็อยากจะล้างระบบภายในคือถ้ามันใช้ได้นะแต่ว่าปัญหาคือต้องเช็คดูว่ามันใช้ได้ไหมน่าจะราคาแพงอยู่เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่พอจะอธิบายเรื่องนี้ไปดูกันเถอะ อย่าดม
อี โอ้ย
ใครเป็นคนบอกว่าความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับของพวกนี้
จะงกไปไหน
ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของจะเสียนะครับนู่น
ก็แค่ขอจับนกอะ
เชิญครับ ไปเลย
เอาละห้องนี้เปิดเลย ใหญ่ซะด้วย
โอ้
ใหญ่จริงๆ
ว้าว เป็นโกดังที่ใหญ่มากเลย แต่ปัญหาก็คือทุกอย่างที่ฉันพอจะมองเห็นดูแล้วไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ น่าจะเป็นโกดังที่เปลี่ยนมาหลายมือแล้วแน่ๆเลย
โอ้เอามือทาบอก มันน่าจะมีอีกจักรวาลอยู่ด้านหลังนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
<sighs> ไม่มีเสียงสะท้อนเลย กล่องปริศนาเต็มไปหมดเลย
ใครจะรู้มีอะไรบ้าง
น่าจะได้เงินเยอะอยู่อะ
ว้าวน่าจะเป็นของใช้ในบ้านใครสักคนนะ เดี๋ยวแกบินเข้าไปดูแล้วก็ออกมาบอกซิว่ามีอะไรบ้าง เราจะโกดังนี้ไม่ว่าแกจะชอบหรือไม่ก็ตามนะ อุ้ย
มีลำโพงอยู่ข้างหลังด้วย อันนี้น่าจะเป็นของใช้ในบ้าน มีของลึกลับอยู่มากมายเลยดูสิ
ตู้ตรงนั้นสภาพดีเลย
มันต้องเป็นของเราเชื่อฉันสิ
โอเคทุกคนต่อไปไปโกดังหมายเลข2520
มันเจ๋งดีนะ เดี๋ยวแกไปป่วนพวกนั้น เดี๋ยวฉันประมูลเอง
เท่าไรดี
100
ไม่10
10 10ก็10โทษที
นายบอกว่า100แล้วนี่นา
300
ตอนนี้ 300
ได้เวลาปล่อยอาวุธลับแล้วล่ะ
400ทวน
ผมไม่อยากรู้ว่าเป็นวันประมูลด้วยหน้าอก
ว่ายังไง 400แล้ว500ไปกันต่อ500 600แล้ว700ว่ายังไงสู้ไหม800 900ไปแล้วจะถึงพันไหมเอา1,100ไปเลย
โฮเมอร์อย่ามองอย่ามองสิลูกเฮ้เฮ้อย่ามอง
1,200ขยับอีกหน่อยหนึ่งให้ไหม
เฮ้ย มันอึใส่ฉันเน่ะ
1,300ไปแล้วนับ1 1,300นับ2ขาย 1,300
เย้
ไม่นะไม่ เฮ้ยทำนกสับสนผมอยากได้โกดังนั้นจริงๆ
ฉันไม่ได้เอานกมานานั่นแหละเอานกมา
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยซินดี้ใช้หน้าอกประมูลส่วนนายก็ถูกนกอึใส่ <laughs> ใครเป็นคนขี้แพ้นะ
อันนี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังด้วย
ใช่
ขอเคลียร์เลยนะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ
โอเคมาที่โกดังต่อไปทางนี้
โอ
โอ้เปิดเล้ ย
ว้าวมันเป็นส่วนผสมของ
กองขยะชัดๆ
ตรงนั้นมีเสื้อโค้ทด้วย
ผมไม่เห็นจะอยากได้เลย
แต่คนอื่นอาจจะอยากได้มัน
เวลาเป็นเงินเป็นทองแล้วเราก็ไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้ว
อย่างเดียวที่ผมชอบก็คือเตาบาร์บีคิว
โอเค
เครื่องออกกำลังกายเฟอร์นิเจอร์
อืม
ตัวกล่องโทนสีความจริงก็คือมันออกไปทางตะวันตกแต่ก็เป็นอย่างเดียวที่ผมชอบ
ไม่เราเสียเวลากับโกดังนี้มากเกินไปแล้ว
และจะเป็นพวกนักคิดนะ
ว้าวรกชะมัดเลย เห็นมีเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนสวยๆอยู่ข้างหลังด้วยนะเตาบาร์บีคิวสภาพใหม่ก็น่าสนใจดี เดี๋ยวได้รู้กันแน่จริงไหมพวก
มีตู้วางซ้อนกันอยู่ มันอาจจะไม่ดีที่สุด แต่ก็มีของที่ดูมีคุณภาพอยู่เหมือนกัน เตาบาร์บีคิว จักรยาน แล้วก็ตู้เก็บของด้านหลัง ฉันอยากได้อันนี้แหละ
ต่อไปโกดังหมายเลข 4008 เริ่มเท่าไรให้กันมาเลย
200
อ้าว200 เริ่มตรงนี้ให้ยังไง300
ทางนี้
ไปแล้วข้างหลังว่ายังไง
เอา
350 ไปกันต่อหน้านี่ว่าเอา400
ทางนี้
ไปเลย
เอา
450 ตรงนี้เอา500
เอา
ตรงนั้นว่ายังไง550
เอา
ยังสู้กันต่อ
เอา
สู้ไหม600 ไปแล้ว
เอานี่จะสู้ฉันเหรอ
เอา
700 ไปกันต่อเอา
เอา
เอา
725 ว่ายังไง
เอา
750เอาว่ายังไง 750 775 ไปแล้ว
เอา
<laughs> ล้อเล่นหรือเปล่าขนาดนกยังฉลาดกว่าเธอ
นับหนึ่ง นับสองขาย775
มันต้องแบบนี้สิ
โอ้เห็นไหมว่ามันเรียกเธอว่าอะไร
นี่เราจะเย็นๆเพราะว่าเจ็บนิ้วอยู่
สมองนกไง นี่เพื่อนฉันว่าแกไม่ต้องไปงานประมูลที่อื่นแล้วไม่เห็นจะ work ตรงไหนเลย มามาไม่ต้องบ่นมันสายเกินไปแล้วพอกันทีไม่เอาแล้ว
น่าจะมีเงินอยู่ในนี้นะ
เย
ว้าว ดูข้นาดของโกดังนี้สิเรามีอะไรมั่งไหนดูหน่อยสิ
ของเล่นเด็กกล่องนี้ก็น่าจะ20 เหรียญน่ะ
อันนี้เจ๋งมาก
มีอะไรอยู่ข้างในไหมไม่มี
น่าจะได้สัก400 เหรียญนะ
โอ้ยเยี่ยมเลย เยี่ยมมากอันนี้ก็น่าจะขายได้ราคาดีมันสวยมากน่าจะถึง 1,500 เหรียญดูนี่สิฉันชอบอันนี้
เป็นไม้เมเปิลชิ้นนี้น่าจะได้ประมาณ 1,000 เหรียญได้นะ
โอ้ ใช่ว้าวดูนี่สิ
มันสวยจริงๆนะ
โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สไตล์โอเรียนทัล
700สบายๆของส่วนตัวห้ามมัดรวม โอ
โอ้้เชอร์ล็อกโฮมส์
เยี่ยมเลย
ตีพิมพ์มีนาคมปี 1902 ถ้านี่คือตีพิมพ์ครั้งแรกมันน่าจะมีราคาแพงมากผมว่าจะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดู
ใช่ฉันเห็นด้วย
เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน
ว้าวดูสิมีเงินเต็มไปหมดเป็นโกดังที่วิเศษมากๆ
ใช่เลยแล้วเราก็มีหนังสือเจ๋งๆจากนักเขียนที่ผมชื่นชอบมากๆ
ใช่เลยใหญ่อย่างที่คิดเอาไว้จริงๆอ่ะโอเค$50ถุงเสื้อผ้าเก่าอันนี้ฉันจะเอาไปบริจาคอยากเตะตัวเองจริงๆที่ซื้อโกดังนี้ โอ้นี่ดูนี่สิ ใช่นี่แหละวิธีที่ฉันจะ entertain ตัวเองอิ๊วมันแข็งโป๊กเลยเป็นตุ๊กตาที่เลวร้ายที่สุดเลยตอนนี้เราจะมาดูอันที่ฉันเห็นในตอนแรกเลยมันคือเครื่องออกกำลังกาย สภาพยังดีอยู่อย่างน้อยก็น่าจะสัก250แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวด้วยฉันจะเลือกโกดังจากของที่ชิ้นใหญ่ที่สุดในนั้นโอ้ไหนดูซิว่า โอ้ มันเป็นอัญมณีจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใครเก็บของแบบนี้กันโอ้ตายแล้วนี่ดูตุ้มหูทองด้วย โอ้ตายแล้วตุ้มหูทองเป็นเครื่องประดับที่ดีมากเลยตุ้มหูเงินก็มีแพ็กเกจแย่แต่ของดีมาก คิดราคาแบบ safe safe ก็น่าจะสัก250ใช่ ฉันคิดว่าอันเนี้ยต้องไม่ต่ำกว่านั้นแน่ตอนนี้มาดูเตาบาร์บีคิวดีกว่า อันนี้เหมือนใหม่เลยนะ อย่างน้อยก็150สบายๆดูนี่ ชุดร่มสนามแบบนี้แยกขายได้250ส่วนนี้เป็นเตียงใหม่แกะกล่องจะว่าไปแล้วมันยังไม่ถูกใช้เลยมีกระจก ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้หลังใหญ่เฉพาะ3ชิ้นนี้ก็น่าจะ300ได้ สภาพยังดีมาก แล้วก็มีเครื่องแก้วคริสตัล มีแก้วแชมเปญด้วยดูสิกล่องนี้น่าจะสัก15แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้สิ เหมือนกับเป็นสารเคมีอะไรสักอย่างเขียนว่า xanthan gum ส่วนอันนี้เป็นเจลาตินโอเค อันนี้เป็นหลอดทดลองเล็กๆอันนี้อะไรเนี่ย กันความร้อนซะด้วยแล้วก็กล่องอันนี้ มันเขียนว่าสำหรับค็อกเทล มันใกล้จะถึงเวลาค็อกเทลรอบบ่ายช่วงที่2แล้วซะด้วยสิ ของทั้งหมดนี่น่าสนใจมากบางอย่างมันเกี่ยวข้องกันฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วก็มีมูลค่าเท่าไหร่ด้วยคงต้องเอาข้าวของพวกนี้ไปเช็คดูเป็นโกดังที่วิเศษมากเลยบางทีนี่อาจจะเป็นอาวุธลับของฉันก็ได้เยี่ยมเลยฉันอยากจะนิ้วซ้นบ่อยๆจังเลย
แกต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าเราจะไปไหนกัน เราจะไปหาคาร่าผู้เชี่ยวชาญระบบขับถ่าย
ไม่เกี่ยวกับก้นผมใช่ปะ
เธอต้องเจอกับอึของคนอื่นมามากกว่า 30 ปี
ส่วนผมเจอเรื่องปวดหัวมามากกว่า 24 ปี
เธอจะบอกได้ว่าของที่เราเจอมูลค่าเท่าไหร่
ผู้เชี่ยวชาญลำไส้ดูไม่เข้ากันเลย
เฮ้ยคาร่าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้โห สบายดีแน่ๆคุณล่ะครับ เป็นไงฮะ
เป็นไงจ๊ะ
ดี
ดีครับผมก็ไม่แน่ใจว่าผมคาดหวังอะไรนะแต่บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนี้แน่
นี่
เพราะเขาเรียกฉันว่าเจ้าแม่แห่งลำไส้ใหญ่ผู้ใจดี
และคุณก็ภูมิใจกับมันงั้นเหรอ ฟังดูดีมากเลยนะฮะ
และฉันก็เป็นนางพยาบาลช่วยล้างชมิดออกไป
ชมิดคืออะไรพูด
อุจจาระนั่นแหละฉัน ดีท็อกซ์ลำไส้ใหญ่ด้วยมาตรฐานของแพทย์มีตัวกรองแล้วก็ใช้น้ำแร่ด้วย
ทุกคนมาที่นี่เพื่อทำอันเนี้ยเหรอ
ส่วนใหญ่ที่มีคือมีปัญหาเรื่องท้องผูกลำไส้มีอาการแปรปรวนพวกเขาจะมาเพื่อดีท็อกซ์ลำไส้ล้างพิษ
เยี่ยมไปเลย
คือเราเจอของพวกนี้แล้วมันดูเหมือนที่คุณเคยใช้ด้วยมันคืออะไรช่วยบอกหน่อย
มันคือชุดสวนทวารด้วยตัวเองไม่ใช่ชุดใหญ่แบบที่นี่เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปจนถึงลำไส้ใหญ่ทั้งหมดน่ะเท่าที่เห็นฉันไม่เคยลองอะนะ
แล้วมันเข้าไปถึงขนาดไหน
มันเหมือนลำไส้ใหญ่เลย
ฮะ
ใช่เลย
ถ้าทางเจ็บน่าดู
มันคืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสวนลำไส้อะ
แล้วแบบนี้ราคาเท่าไหร่
60 เหรียญแต่ฉันก็ไม่เคยใช้นะไม่แน่ใจว่าราคาจริงๆเท่าไหร่
ดูแล้วเป็นของขวัญที่สยองขวัญมากๆ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นกล้องส่องลำไส้แพทย์ระบบทางเดินอาหารจะใช้มันตรวจดูลำไส้มันจะถูกสอดเข้าไปทางลำไส้ใหญ่แล้วก็มีกล้องเล็กๆช่วยดูว่ามีเนื้อร้ายหรือว่ามะเร็งอยู่หรือเปล่า
สอดทานตะวันหนักด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็ดันเข้าไป
อย่าโบกใบมาสิมันสอดอุทเวลใครมาบ้างก็ไม่รู้
เออโหแฮ แน่โบกี้อย่าโวยวายไปเธอยิ่งสนุกกับมันเข้าไปใหญ่เลย
เออมันสนุกดีอ่ะ
แล้วอันนี้ราคาสักเท่าไหร่ล่ะครับ
มีบางชิ้นส่วนหายไปแล้วก็เป็น รุ่นเก่าฉันว่ามันน่าจะ ได้สักประมาณ400 เหรียญ
โอเคเลย
เยี่ยมตอนนี้เราก็ต้องหาว่าใครที่อยากจะใช้มันบ้างอันนะ อย่าพ่อ
อะไร
ฉันว่าเราไปเช็คลำไส้หน่อยดีกว่า
อย่า
โอ้ย
อะไรเดี๋ยว
มา
ผมเหรอ
<laughs> โดนแล้ว
มา
แต่มันนั่นมัน
โดน
นี่เลยตามมา
ผมด้วยแล้วพ่อแก่กว่าผมอีกนะเขาต้องการมันมากกว่าผม
อืม
ไม่ใช่ผมอ้าว
เซนดี้กับผมเอาหนังสือที่เจอไปเช็คกับคนที่คลั่งเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์มากๆ
เธอให้เราไปที่หัวมุมถนนแล้วก็มองหาคนที่สวมหมวก
หมวกเชอร์ล็อกโฮมส์ตรงมุมนั่นไง
โอ้จริงด้วยมันจะต้องเจ๋งมากๆเลยอะ ไปร้านหนังสือที่อยู่ถัดไปอีก2 ห้อง
นั่นคำใบ้
ทางนี้เลยนี่
ขอบคุณมากครับ
บอกฉันหน่อยสิว่าคุณวิเคราะห์อะไรได้จากหมวกใบนี้บ้าง เขาหยิบมันขึ้นมาและจ้องมอง โอ้คุณทำได้ คุณสะกดรอยมาถูกด้วยนะเนี่ย
ใช่เราถอดรหัสได้อย่างง่ายดายเลย
ขอต้อนรับสู่ Bootmaker Society
โอ้ Bootmaker Society
เรามีทุกอย่างที่เป็นเชอร์ล็อกโฮม ใช่ที่นี่
ใช่แล้วคุณทำรองเท้าบูทด้วย
เหมือนคุณจะเอาของล้ำค่ามาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ตีพิมพ์ครั้งแรกเลย
ถ้าตีพิมพ์ครั้งแรกจริง พวกคุณรวยเละเลยนะจะบอกให้
โอ
โอ้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าหนังสือ
้ เยี่ยม
แต่ก่อนที่จะตัดสินเราต้องไขปริศนาบางอย่างเพิ่มเติมซะก่อนนะ
ดี
yes
เฮ้ย
เบาะแสอย่างหนึ่งอยู่ตรงหน้า 13 เพราะว่าในการตีพิมพ์ครั้งแรกของ Hound of the Baskerville มันพิมพ์ผิดไง
โอ้ค่ะ
มันเขียนว่าคุณ
โอ้
ทั้งที่ควรจะเป็นของคุณเอาละลองดูหน้า 13 กันนะ ตรงบรรทัดที่ 3 มันไม่ใช่คำนั้นล่ะ
โอ้ โถเอ้ย
แต่ก็น่าจะได้ราคาบ้างนะ
มันได้ราคามากแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณมีเล่มที่ตีพิมพ์ครั้งแรก
โอเค
คุณเข้าใจใช่ไหมที่ฉันพูดเนี่ย
ค่ะชักจะตื่นเต้นแล้วสิ
ในปี 1893 ด้วยนะคะ คุณเจอของดีมากเลยรู้ไหม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฉันจะไปพบกับแฟรงกี้สลาริก เขาเป็นเจ้าของบาร์เชฟในโตรอนโต แล้วก็บาร์แห่งนี้ได้อันดับ 6 ของบาร์ที่ทันสมัยมากที่สุดในโลกละแน่นอนมันไม่ใช่ top 5 แต่ก็เจ๋งอยู่ดีนั่นแหละ ฉันหวังว่าวันนี้เขาจะบอกฉันได้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในบาร์ที่ฉันเจอมีมูลค่าเท่าไหร่ ไฮแฟรงกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันเออร์ซูล่าที่คุยทางโทรศัพท์ไง
โอ้สวัสดียินดีที่เจอครับขอต้อนรับสู่บาร์เชฟนะ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้อุปกรณ์ที่ฉันบอกคุณไง
ไหนดูหน่อยว่ามีอะไร
นี่คุณลองดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ดูสิมีของดีทั้งนั้นเลยนะครับ
แฟรงกี้ไม่ยักกระถามว่าฉันดื่มอะไรมาหรือยัง
เลซิตินโซเดียมอัลจิเนต
ทั้งหมดนี่ใช้ทำเครื่องดื่มเหรอ
แน่นอนใช่อยู่แล้วจะของพวกนี้แหละครับ
โอ้เจ๋งเลย
ทั้งหมดทำมาจากธรรมชาติชื่ออาจจะเหมือนสารเคมีแต่เป็นของธรรมชาติมาดูซิว่ามีอะไรบ้างอันนี้เครื่องแยกชั้น ทำให้ค็อกเทลเป็นชั้นสวยงาม
ยังไงนะ
วางอันนี้ไว้บนภาชนะก็จะเป็นแก้วเหล้าครับหรือแก้วแชมเปญอะไรก็ได้ให้เราค่อยๆเทเหล้าลงไปช้าๆเหล้าจะกระจายไปบนผิวน้ำทำให้มันแยกตัว
อ๋อ
ออกเป็นชั้นๆ แบบนั้นแหละครับ
อ๋อเหรอว้าว
ใช่มันเจ๋งมากอันนี้ก็น่าตื่นเต้นนะโอ้มีการต้มน้ำอีกด้วย
มันมีชื่อเรียกไหมคะ
<laughs> หม้อต้มชาเครื่องทำค็อกเทลอะไรทำนองนี้
โอเค
<laughs> ปกติแล้วจะให้ข้างล่างนี่เป็นแหล่งความร้อน เราจะนำส่วนผสมที่เราต้องการใส่ลงไปในนี้อาจจะเป็นโรสแมรี่หรือไม่ก็คาโมไมล์
มิ้นท์ล่ะ
ใช่ครับมิ้นท์ครับ
อ๋อฉันชอบมิ้นท์เนี่ย
พอน้ำเดือดมันจะลอยขึ้นสู่ข้างบนก็จะมีเครื่องดื่มที่ผสมเสร็จเรียบร้อยอยู่ข้างบน
โอ้เยี่ยม จริงๆนะเราผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วไหนละเครื่องดื่มของฉันน่ะ
เก่งมากเลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี่ก็คงสัก มี350 ดอลลาร์
350 ดอลลาร์เลยเหรอ
ใช่ใช่แล้ว
โอ้วิเศษไปเลย ว้าว ขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจมากเลยค่ะแฟรงกี้
มาทำค็อกเทลฉลองกันหน่อย
แฟรงกี้ คุณอ่านใจฉันออกนี่
ขอบคุณกลยุทธ์ของซินดี้ที่นำมาซึ่งโกดังที่ให้กำไรอย่างมากมาย เออร์ซูล่าอาจจะไม่ได้ทุ่มเงินมากมาย แต่ก็ยังคงทำกำไรได้มากพอที่จะเชิดใส่ทุกคน เพราะกับโอกาสได้รู้เรื่องระบบขับถ่ายมาเยอะเลย และนกคู่ใจของรอยก็ทำให้เขาพังไม่เป็นท่า
เราจะแต่งหน้าค็อกเทลด้วยน้ำมะนาวสดและฟองวานิลาทำมาจากเลซิตินถั่วเหลืองนะครับ
กลิ่นหอมจังเลย สวยมากอ่ะจนไม่อยากดื่มเลย
ขอบคุณมากครับและขั้นตอนสุดท้าย
ว้าว ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
มันให้ความรู้สึกถึงทะเลและควันนี่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวและนี่คือ้โมฮิโต้แบบคลาสสิก
โอ แฟรงกี้ มันสุดยอดมากเลย
<laughs>
ฉันกลับมาอีกแน่นอน